วันนี้ทุกคนอาจจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยเราสามคนใส่เสื้อเหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทีมรายการของเราเนี่ยนะครับมาจากช่อง
ค่ะ
twenty twenty Entertainment เหมือนกันอ่าวันนี้คุณพ่อบ้านจากรายการพ่อบ้านยืนหนึ่ง มาถึงตรงนี้
ตื่นเต้น
ปูเสื่อรอจะมาสอนวิธีการทำความสะอาดเสื่อให้กับเราเหรอครับหรือยังไงครับ
เอ่อใช่เลยครับ
จริงเหรอ
เตรียมแปรงมาเลย
เอาเอาแปรงมาทีนี้เสื่อมีหลายแบบเสื่อแบบนี้เสื่อเสื่อโยคะเราก็ต้องใช้แปรงที่ไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่เหมือนเอากลับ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 
โอ้ กลับกลับกลับมานี่รายการปูเสื่อรอนะไม่ใช่รายการพ่อบ้านยืนหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้พี่บัฟมาทำอะไรในรายการของเราครับ
เอ่อเมียสั่งมาครับเมียสั่งมาครับเมียสั่งมาครับ
อ่าวันนี้มารายการเราแล้วอ่ะคุณครูจะให้พี่
ได้ครับ
ใช่ค่ะ
บัฟทำอะไรดีครับ
คือพี่บัฟมีประวัติค่ะ อยากออกกำลังกาย แต่ว่าไม่อยากเข้าฟิตเนส เลยถามภรรยาว่ามีอะไรให้พี่ทำมั่งเนี่ย
อืม
ภรรยาเลยได้ใจ สั่งมาเลยค่ะ มาหาคุณหนูเดี๋ยวนี้ ผู้ชายส่วนใหญ่แล้วพอพูดถึงโยคะแล้วเนี่ย เขาก็จะเห็นภาพว่าเป็นผู้หญิงฝึกทั้งหมดเลย
แต่ต้นกำเนิดโยคะจริงๆคือโยคีโยคีก็คือผู้ชายใช่ไหมครับครู
เป็นโยคีนะใช่ไง ใช่ไง นะคะ ทีนี้เราก็จะต้องดึงจุดสนใจมาว่ามันไม่ใช่นะ ฝึกได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
นั้นเดี๋ยววันนี้เราลองมาดูกันนะครับว่าถ้าอยากจะกลับมา firm fit ขนาดนี้โยคะจะช่วยได้หรือเปล่า
โอเค ท่าที่หนึ่งในวันนี้นะคะ เราเรียกว่าท่าไหว้พระอาทิตย์เต็มรูปแบบนะคะ หรืออันสดังคประดิษฐ์ เราจะเริ่มต้นโดยยืดกระดูกสันหลังตรงและพนมมือค่ะ หายใจเข้านะคะ หายใจออกยืดแขนไปด้านหน้าระดับไหล่ ยกแขนสองข้างขึ้นช้าๆนะคะ ยืดกระดูกสันหลังแอนอกแงนหน้าหายใจเข้า แขนแนบใบหูแล้วก้มตัวลงค่ะ ผ่อนลมหายใจออกยาวๆจัดมือเสมอเท้าเปิดกว้างเท่ากับไหล่ ก้าวขาขวาไปด้านหลัง วางเข่าขวาและโยกตัวไปกดเท้าซ้ายเงยหน้าแอนอกหายใจเข้าค่ะ ก้มหน้าลงนะคะวางฝ่ามือหยุดลมหายใจลากขาซ้ายตรงนิ่งๆนะคะ หน้าผากลงค่ะหน้าอกโดนพื้นและเลื้อย หายใจเข้าดันตัวขึ้นจนสุดแขนแขนตรงไหล่เปิดนิ้วเท้าตั้งนะคะ หายใจออกยกก้นโด่งโค้งตัวค่ะ แล้วก็พยายามกดส้นเท้าเท่าที่ได้ค่ะหายใจออกก้าวเท้าขวาเดินไปหามือโยกตัวไปเงยหน้าแอนอกหายใจเข้า หายใจออกก้าวเท้าซ้ายขึ้นชิดเท้าขวายืดขาตรงก้มตัวลงค้างท่าไว้ ตอนนี้เอาต้นแขนแนบใบหูนะคะกลับตัวขึ้นท่ายืนช้าๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆและดึงกระดูกสันหลังแอนอกแหงนหน้ามองเพดาน หายใจออกวางแขนลงข้างลำตัวเบาๆค่ะ
말해봐 다 어서 다 cause I'm not shy.
ในท่านี้ตามทฤษฎีแล้วเราจะทำทั้งหมด สิบสอง รอบนะคะแต่วันนี้ขอสาธิตให้ท่านผู้ชมได้เห็นเป็นตัวอย่างแค่รอบเดียวค่ะ เราต่อด้วยท่ากระดานแบบงอศอกนะคะโน้มตัวไปด้านหน้าเข้าสู่ท่าคลานและวางข้อศอกลงพื้นค่ะ จัดข้อศอกให้ตรงกับไหล่นะคะแล้วก็จัดหัวเข่าให้ตรงกับแนวข้อต่อสะโพกฝ่ามือชิดกันด้านหน้าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าโอเคนิ้วเท้าตั้งนะคะ ลากขาซ้ายไปด้านหลังหนึ่งข้างกดพื้นแน่นๆลากขาขวาตามไปค่ะ และก็ระวังนะคะอย่าให้ก้นโด่งเกร็งหน้าท้องหนีบต้นขาหนีบเข่ามองพื้นหายใจค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบวางหัวเข่าลงนะคะแล้วก็เลื่อนสะโพกเลื่อนก้นไปวางทับส้นเท้าเหยียดแขนไปด้านหน้าวางหน้าผากลงพื้นและคลายค่ะระหว่างนี้เราจะอยู่ในท่านี้เรียกว่าท่าเด็กนะคะหายใจเข้าออกหนึ่งรอบหายใจเข้าออกสองรอบ หายใจเข้าออกสามรอบเวลาคลายท่านะคะเงยหน้าขึ้นสูดลมหายใจเข้ากลับคืนสู่ ท่าตรงนั่งตรงนะคะ ท่านี้เราเรียกท่ากระดานงอศอกนะคะเราลองดูอีกท่าหนึ่งนะคะในท่าสุดท้าย ก็จะเป็นท่าที่ใช้พลังงานข้อต่อไหล่ข้อต่อข้อข้อศอกข้อมืออีกในหนึ่งได้กล้ามเนื้อหน้าท้องและดูแลหลังส่วนล่างด้วยเราเรียกว่าวิดพื้นแบบงอเข่านะคะลองดูกันค่ะเข้าสู่ท่าคลานเช่นกันค่ะ ให้ท่านผู้ชมสังเกตนะคะใช้ข้อข้อไหล่ข้อศอกข้อมือนะฮะ หายใจเข้าลำตัวตรงแบบนี้หายใจออกงอศอกกลางศอกนะคะหน้าผากลงระหว่างมือค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้าดันตัวขึ้นตรงๆค่ะ เมื่อครบรอบแล้วเราต้องปิดท้ายด้วยท่าเด็กค่ะ เราเลื่อนสะโพกมาด้านหลังนะคะ วางทับบนส้นเท้าเหยียดแขนไปด้านหน้า ผ่อนคลายกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ทั้งหมด ในลักษณะนี้จะคลายถึงหลังส่วนล่างด้วย แล้วก็ท่าเด็กเนี่ยเป็นท่าที่คลายได้อย่างสบาย หลังจากที่เราออกแรงไปแล้วนะคะ ระหว่างนี้ก็คือหายใจเข้าออกสามรอบลมหายใจ พร้อมทั้งเมื่อครบแล้ว เงยหน้าสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ลากแขนขึ้นมา หายใจออกคลายค่ะ เป็นอันครบสี่กระบวนท่าที่จัดไว้สำหรับคุณพ่อบ้านที่อยากจะ ฟิตแอนด์เฟิร์ม ในรูปแบบของโยคะค่ะเป็นไงคะพี่บัฟสูตรนี้ไหวไหม
ไหวครับแต่ว่าหนักมากทั้งตัวเลยคอบ่าไหล่
และน้ำหนัก
ตัวแขน
<laughs> แอบได้ยินเสียงลมหายใจคลืดคลาดคลืดคลาด
นั่นไง ใช่แล้วหมอถึง
มีสั่น
อยู่ข้าง
หมอ
มีสั่น
หลัง
รู้สึกแบบว่าเราไม่นับหนึ่งอ่ะเรานับสาม
อ๋อ
รีบเลยรีบสาม
มีสั่นใช่ไหมเออ
เดี๋ยวไม่ไหว
แต่พอ
วัดแรงสั่นสะเทือน
สั่นมาก
พอขณะที่บอก
ได้แปดจุดห้า ลิตร
เก้าถึงสิบอ่ะมีความรู้สึกว่าแกถามอยู่ในใจว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ
เอ่ออย่างนี้ต้องทำนานไหมครับกว่าจะ firm ครับ
โอ้โหพี่บัฟค่ะพี่บัฟต้องการเร็วขนาดนั้นเลยนะคะ
ครู ก็
พรุ่งนี้จะถ่ายรายการใช่ไหม
รอมาตั้งนานแล้ว รอมาตั้งนานแล้วนะคะอธิษฐานเถอะขอให้พรุ่งนี้ผอมเลยฟิตเลย
แต่อย่างที่เมื่อกี้นะครับเราคุยกันเนาะว่านอกจากเรื่องของการออกกำลังกายแล้วเนี่ยนะครับจริงๆเรื่องการกินสำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องเลือกสัดส่วนของอาหารมื้อเช้าเนี่ยควรจะหนักสุด
ครับ ครับ
กลางวันเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งของมื้อเช้าและมื้อเย็นเนี่ยประมาณแค่หนึ่งในสามของมื้อเช้าและที่สำคัญนอกจากจัดเมนูอาหารแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันจะต้องมีช่วงพักเคยรู้สึกไหมว่าบางทียกเวทยกให้ตายยังไงกล้ามก็ไม่ชัดไม่ขึ้นสักทีเพราะจริงๆมันต้องมีช่วงพักให้ร่างกายเนี่ยมีการซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่มันมีการเกิดออกกำลังช่วงตรงนั้นพอมันมีการซ่อมแซมเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็จะฟูขึ้นมาก็คือเราก็จะมีกล้ามชัดการลดน้ำหนักเนี่ยมันก็จะได้จากการที่เราวางแผนในการออกกำลังอ่าทำให้
ครับ
heart rate มันถึงในระดับนั้นมี body weight ประมาณนี้จัดเมนูอาหารก่อนจะจบรายการคุณพ่อบ้านฝากรายการนิดนึงดีไหมครับ
ครับ ครับ ครับได้ครับรายการพ่อบ้านยืนหนึ่งทุกวันศุกร์ห้าโมงเย็นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
มาเยือนทั้งที
subscribe
เช่นเดียวกัน
กดกระดิ่งด้วยครับ
เอาล่ะครับไหนๆเราก็มากันครบทีม twenty twenty Entertainment ขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมีความพิเศษคือ
ค่ะ
เรามีเสื้อเก๋ๆแบบนี้
ใส่สบายค่ะไม่ร้อน
และก็ถุงผ้าลดโลกร้อนนะครับมาแจกกันนะครับเพียงแค่คุณตอบคำถามว่าชอบรายการปูเสื่อรอตอนไหนมากที่สุดเพราะอะไรและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งในช่อง twenty twenty Entertainment นะครับลุ้นรับกระเป๋าแล้วก็เสื้อยืด ยี่สิบ ยี่สิบ จำนวน สิบ รางวัลนะครับ และนอกจากติดตามกันใน YouTube แล้วถ้าใครยังไม่จุใจนะครับ ไป Follow หรือว่าไปติดตามกันต่อใน Facebook ของรายการปูเสื่อรอครับ จะมีสาระดีๆ คลิปสนุกๆนะครับ ให้ได้ติดตามกันด้วย
คุณครูขา
จ๋า ฉันรู้ว่าเธอจะถามอะไรอีก
จะทำยังไงอะเวลาออกกำลังกายแล้วเราขี้เกียจ แบบเรารู้สึกแบบขี้เกียจจังเลยวันเนี้ยแต่แบบเอ้ยใจมันอยากออกนะ
ง่ายมากเลยให้คิดว่าเหลือเวลาหายใจไม่อีกเท่าไหร่แล้ว
เราเสร็จแล้วใช่ไหมคะวันนี้ไปค่ะสี่โมงแล้วค่ะ
เวลาหายใจมีน้อยลงแล้ว คิดอย่างนี้คิดง่ายๆ